สวัสดีเพื่อนๆชาว Excel So Ezy ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสั่งพิมพ์หัวตารางในทุกหน้ากระดาษนะครับทำได้ง่ายๆเลยครับ ไปดูด้วยกันเลยครับ ตัวอย่างข้อมูลนะครับ ผลการสุ่มตัวเลข 100 ครั้งนะครับ ทั้งหมด 100 ครั้ง ก็ล้นหน้ากระดาษแน่นอนนะครับ เวลาสั่งพิมพ์ Ctrl P หรือเลือกที่ไฟล์แล้วก็เลือก Print นะครับ สังเกตนะครับตรง Print Preview เนี่ยข้างบนสุดก็จะเป็นหน้าที่ 1 นะครับ ก็จะมีหัวข้อแล้วก็หัวตารางให้นะครับ พอมาเป็นหน้าที่ 2 ไม่มีละ จากเมื่อกี้ค่าที่ 15 ก็มาค่าที่ 16 เลย ต่อไปเรื่อยๆเลย หน้าที่ 3 ก็เป็นค่าที่ 36 เลยนะครับดังนั้นทุกหน้านะครับ ยกเว้นหน้า 1 จะไม่มีหัวตาราง อันนี้เอาใหม่นะครับ เรา cancel ไปก่อน วิธีการนะครับ มาที่ Page Layout นะครับ เราก็เลือก Page Setup นะครับ ถ้าเป็นของ Windows เนี่ย ถ้ามันไม่มีขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรมุมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ มันก็จะปรากฏหน้าต่างมาเหมือนกันนะครับ Page Setup เนี่ยเรามาที่หน้าชีตเนี่ยนะครับ ชีตที่คำสั่ง row to repeat at top นะครับ ก็คือแถวที่เราจะให้ทำการพิมพ์ซ้ำนั่นเองนะ กดที่รูปตารางตรงนี้นะครับ เล็กๆนี่แล้วมันก็จะย่อลงไปใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกเลย สมมุติว่าผมจะเอา ทั้งคำว่าผลการสุ่มตัวเลข 100 ครั้งนะครับ แล้วก็ 1,000 ถึง 9,000 แล้วก็หัวตารางนะครับ ครั้งที่เลขที่สุ่มนะครับอันนี้ผมก็เลือกมาอย่างนี้แล้ว กดกลับคืนนะครับ แล้วก็โอเค อันนี้ลองไปดูนะครับ ไฟล์ print นี่ทุกหน้าติดหมดเลยครับ ผลการสุ่มตัวเลข 100 ครั้งนะครับ 1,000 ถึง 9,000 แล้วก็ครั้งที่เลขสุ่ม มีเหมือนกันทุกหน้าเลยนะครับ ครบทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ผมจะลองใหม่นะครับ ผมจะเอาเฉพาะหัวตารางตรงนี้คำว่าครั้งที่กับเลขสุ่มตรงนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ Page Setup แล้วก็ตรง row to repeat at top นะครับ กดย่อลงไป ลบไปก่อน แล้วก็เราก็เลือกเฉพาะ row ที่เราอยากได้นะครับ นี่ก็เลือกเฉพาะ row ที่ 5 นะครับ กดกลับคืนนะครับ แล้วก็โอเค อันนี้ไฟล์ print หน้าที่ 1 มีคำว่าผลการสุ่มตัวเลข 100 ครั้ง 1,000 ถึง 9,000 นะครับ แล้วก็หัวตารางนะพอเป็นหน้าที่ 2 มีเฉพาะหัวตารางละนะไปจนถึงหน้าสุดท้ายนะครับ ก็จะมีเฉพาะหัวตารางนะครับ ก็คือตามที่เราสั่งให้มันพิมพ์ซ้ำให้ทุกหน้านั่นเองนะครับ คราวนี้เอาใหม่นะครับ ผมอยากจะได้แค่คำว่าผลการสุ่มตัวเลข 100 ครั้ง แล้วก็ครั้งที่กับเลขที่สุ่มนะ จะทำได้ไหม ลองดูนะครับ Page Setup Row to repeat at top นะเราก็เลือก row ที่ 2 นะครับ เรากด command แล้วก็ row ที่5เนี่ยมันทำการเลือก 2 row นะครับ ลองดูนะครับว่า Excel มันจะทำให้เราได้ไหม กดกลับคืนนะครับ แล้วก็โอเค ไม่ได้นะครับ แสดงว่าการจะเลือกให้พิมพ์หัวตารางซ้ำนะครับ ข้อมูลของหัวตารางเนี่ย มันจะต้องอยู่ติดกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ตอนแรกที่เราทำก็คือเราเริ่มตั้งแต่2ถึง5เลยอย่างนี้นะครับ โอเคเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้ามีการเว้นแถวนะครับทำไม่ได้นะครับ print เนี่ยอย่างนี้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วยังไงช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Excel So Ezy ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ